วันนี้นะคะก็ยังอยู่กันที่เมนูแหนมเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาคั่วไข่นะคะ ใส่แหนมหรือแหนมใส่ไข่ <laughs> ได้ทั้งสองอย่างนะคะ ง่ายๆเลยก็จะมีไข่ วันนี้จะใช้ไข่อยู่2ฟองนะคะ แหนมแบบนี้เลย แล้วก็จะใส่พริกสดด้วยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลย ยีไข่ให้แตก เมนูนี้ง่ายค่ะ ทานกับข้าวสวยอร่อยมากๆเลย สำหรับใครไม่ชอบทานแหนมดิบนะคะ คนที่ไม่ชอบทานแหนมดิบ ใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ ง่ายมาก ไข่เซ็ตตัวนะคะ ก็ปรุงรสตามต้องการได้เลย แต่วันนี้สายรุ้งไม่ปรุงรสนะคะ เพราะว่าแหนมมีรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะออกเค็มๆด้วย พอแล้วค่ะแค่นี้ แต่ถ้าใครจะใส่ปรุงรสเพิ่มก็ได้เลยนะคะ แค่นี้ก็จะได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยๆแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไง นี่ ง่ายๆนะคะ อร่อยด้วย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยไปเลย